แล้วุจะรอเพอนห่วงได้เพื่อนไล้อยากอยหมักว่าเพื่นเราห่วงว่าใ้าก็จะได้มาแต่แต่บุท่านมีพวกเจ้าวเขามาาต้อง้พนกแน่จะถือชาแล้วเด้อใครไปเด้อโอ้ย เออเรามากินลามมหาม,ลาม,มูน้เออบ่แม่ลาหมูเนาะแม่เออเป็นนีบลาหมูนะฮะ็ดเป็นยีบเป็นเยอกัไผ่กับปลาออดดังไผ่ใช่ไหมฮะทอดละบ่วยแล้วแกเสือไปไนเนาะโอ้ยด็กยนนังอยู่ก็ยังหอนเลย <c oughs> มันเอา เเอาาผลงนฝากติดตามเบาโอลิ่แนเดอร์พี่น้องเบิร์ตชูปูสุคนสบายดีสบายดีพ <more Native> ี่น้องเด้อพี่น้องเบิร์ตชูปูสุคนเบิร์ตสมองสุบอนยังอยู่เพื่อนประวัติเก่าวะาเก่าสกอตแม่ติดไปท่าพี่น้องมือนี้เบาโอลิสีมาขยันกินแม่เถิด ่นัน่นหนุ่มลอเผิกระปะออสไปหน่อยนี่มากินอยู่เตียงน,นี่สุดยอดกันไปด,ดี ปูปตาปต่งเานตอนนี้โอ้เนาะใส่ระตูปาตาาตาตูเกต่ีเียวงาลเ้มกลังใส่บานพับโอ้คอยผหมัมกสีแดงจังประตูนะสีแดงใช่ือไดคอยสีเขียวแล้วมันเป็นแบบบอ่อแพร่องแพตาเนยธรรมชาติบ่ธรรมชาติเนาเดี๋ยวธรรมชาตินาาเนาะโอ้ใส่ตะกเกียว่าพุ่ง เอาน่นบอนะอนเนาะก่อนก่อนไ่เนาะบังบังเทศดนะก็ได้ไปเาะ่ยงนีนี่สิกันแล้วนี่มืออื่นแล้วต้องได้ครับเงินก้อนโตอีกแล้วนี่นั่นเริ่มเลยแล้วอยู่ด้กน เคลื่อนัวกว่นี้เห็อันนีละเอออนนี้เละเพ่อนัวเห็ยาวอาเห็ยาวกว่านี้เห็ยาวกว่านี้แต่เช็ดป้อมกว่านี้เนาะเ่นทีกว่านี้นะเห็นน้อกวนี้น้อยลงยาขึ้นเที่วะี่เจาะจะหาสิบเชนนะฮะกิเชนนี่นะเนาะอันนี้เจ็ดสิบ่เปล่ ่ประตูนี่ประตูเฮือนนี่ซุมื้อนี้นี่เขาเจ้าเอาน้อยๆยาวเนาะยาวตู้บยีมตู้บยมบ่อย่างนี้งามแหละแต่าเจ้าเห็นอเฮาประตูกี้เฮ็ดมๆนตะกี้ตะกี้เฮ็ดมส่วนมนี่เขาบ่เฮ็ดมส่วนได้บ่เฮ็ดมนะออเฮ็ดได้น้อยงามเออใส่ลายปองเอาดิแม่นน้อยๆยาวๆใส่ลายปองเฮ็ดจักลอกแต่ว่าก็งามเด้ล่ะ

เออีอเออฉอดไว้ย well> ่อพ okay. ่อบอพรุ่ยังแข่อยู่เห็นบอลพอดีแล้วบอลอย่าคิดมั่งไอ้เธอเด้ออ่าบวันนี้ฮะ มักเลยชงว่ะชงว่ะเลยชงว่ะในชีวิตยังบุกิดกเหน่าเราเสบ็จขึ้นเหนาจะาบุกอีเจ้าเนี่ยเจ้าบ่พอดีแล้ว้องย่องจะได้ฮะน่ะนั่เมียผมราจ่ออยู่ในป่าในตรงก่ไเหจเมียเราพูดจะรอนหวงได้เนรยากให้หมักกว่านเราห่วงว่ หช่ก็จะได้มาแต่แต่บุท่านมีพวกเจ้าเขามากท้างในีต้องได้พรนกแน่จะถือชาแล้วเด้อไปเด้อโอ้ยเออรามากินลาหมูนาเอยบุมแม่หมูเนาะแ่เอ็ดเป็นนี่บลาหมูนะเฮ็ดเป็นน่บ่เยอ่ ไอ้กําไพกับปลาออดด่งไพ่ใช่ไหมห้องล่ะบ่ไหวเราแก้เสืือไปใช่เนาะโอ้ยเด็กเนย่งเยก็ยังหอนเลยมันเอาเอ้านเปนเือออกแล้วกระดกขกรเดือแล้วก็ออกเลย่มใหนเถิดเห็นปุ๊บฮะจัดเลย เียวเนียเวเอเดี๋ยวาวันวันไดงเฮ้ยอืมอืมอันนั้นเลยต่องหินบ่อนั่นอยู่นเบาวลินบ่าบาวลิบาวลีบ่าจอดท้านี่นั่นเคยกินกินบ้สร็จย่างเะลเนาะชายเต็มโตเลย สีย่านอยู่นี่ใส่ v บ o ลิ้ถ่าอยู่ไอ้ตัวใเต็มโตแล้วจะยานคือการเนาะจะยานคือกันได้พี่น้องเลยคุณ大爷สีบุญญาเนาะแม่นคอยพุดไปน้อยเถอะเนาะเอาสิบเอยไปน้ำได้เถอะเด้พุดก็ันเมืยอ่สมื่อ็ด่อยสัาไปน้ำพุดไปน้ำค่อยค่อยสร้างค่อยย่างค่อยไปว่าเันนั้นได้สิหาสกูตแป๊บเดียว ลงเล็กเติบประมาณเม็ดหนึง่งบืน้นยันแล้วอยู่ไอดสิว่าไเสดสิล้วป่จะวะถ้าผมถ้าผมมุอย่งติดขัดเนาะพเห็นจะมาคุดขค่เดียวนี่ผมก็อ,อยู่เป็นสองสามส,สิบนาทีนี่นี่ลงเลยลงจนนั้นละอว่าไวไวไวเมนะีนนะ Điều dạ, nằm lò mang hít nè, quyền em căn hộ. Vân ngọc lạc hôm bèn. Nay thương quá? Vân mai hết. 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 Vân mai để nhanh nói khỏi ơn y lò Y lò Y lò Y lò xa Để nhanh chi nền đi Nhanh chi nền khá cả đi Chuyên khá hát Nhanh y lò xa Y kì Y là

mình từng có con mai <laughs> của mình lò lẩu hay mưa bãi nó พอคือวาบผชมปานี่จาเห็ดแก้วว่ามาคานชมาเยบชมคักบัวบางามั้งตรนี่แล้วเห็ดแก้วนั้นแก้วพวกเก้วหมักเค็มแก้วพวิดวแก้วคอยไปเค่ยวนี่นะหน้าหค้างี่เลย

พอทารโรแล้วโตอันนี้ยันปวกนอนตะกมันไ่ได้ท่านเท่ามาเล่มก่อนมาเลาก่อนเ<อ>ล่าขี้ฝลน่ออไม่ไปไหไม่ได้รอฮะมันกรนั่นนานะชุ่มของมันเยเดี๋อยมันในความหมายนะเอามีมาแกะมาถาหอมกี่อย่างก่อนขิ<อ>นทชาบันนี้คันราบุท่านจะถูกอันนบม่มีผอย mời câu hỏi của cây hết những tên câu hỏi của cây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  hỏi คน้ลยบอกครัจะก็บป้าเปืือยตีพี่จะป้าเปื่อยป่เปลืปกติมันก็จกไปมดนั่นแหละป้าเปืือยเลยโเลยเดอันนี้เป็นได้ของน้านมีเราเาแก้วเวลาอาสบายหดเลยดนะยาชีกเขา้วหยาช นี่ตังเนีเลยชื่อชื่อเอไคนก็เป็นงที่ได้ชื่อไช้นี่ยง่ิยเงนน้อยเขาชื่อไม่ด้ขังไงเอาไปทั่ทางทองเียมาเสียงาทำตามบอกอ๋อพู้อันนี้โอ้ยยนกระจกทีู่้จะบบ สูงไปแล้วไปแบนแพงอ่ะเงินจีนเข้าการาาทีร่หนึบาทแล้วก็เจียนผมมีไดเจีอะไดรบัลลีเจี้าก็ซื้อต่างหากตัพลตัพลียนจับละบาทแต่ว่าบัลลีเจ้าละบาทเป็นแบบแบบสดนะใกล้หนหมเมนเขาได้ห้ามบุเป็นให้แต่เขาห้าเขาห้ามใหม่ เป้นแล้วผมเคยทำยาสูบแล้วกัเมื่อหนึ่งเมื่อสองกับ้าวได้แบานี้แล้วก็้าวได้แบบนี้ฮาวแล้วกัมุนโอ้ปบริปิตรดอกยาเนีเมื่อหนึ่งสองเมื่อแล้วก็ฮาวโอ้ยอาเซีนส่งกันยังคือเก่าไม่ใช่หาบริโภคลมเราเป็นสลมนะมุนบบบนี้

สิพันบอกข้ายแลยสิพัน0บุชาพเขเลือนงูมาสันสันไฟสองล้านสันาเขาไปบอกล้านป้ายเนาะล้านหายจะมันจะมีจะมีจะมันเอาลายบ่จะม่ดตัวพันบอกกับอกขนาดนันโอ้ยประมาณสมีนา มันก็ไปเนี่ยมันเลือดก้อนน้ำจ่าบ yeah, ่เขาก็ไปก้อนแห้งได้หลายมันก็ว่าอยังบมื่อไหร่เขาแป้งประแดกปกติม uh yeah, yeah, ันบดอยู่ในี้ต้นโตมันมันหน่อยนิดเลือดแม่ว่าเขาเอาเลือดแท้งเนี่ยเขาก็ไปแป้งต่อแป้งมันยังน่อยนเป็นสายานะมันก็ได้หลายตื่นนี่ ตรงที่เปลี well, ่ยนเลือดเบาๆเลยจะเคยเลือดอนุ่เบาๆเคยแต่ยังหนุ่มพอแบบพวกกันลงหรือเลื่นพวกโครงการพวกเกี่ยวเข่าจ้างเกี่ยวเข่าก็ได้ด้นี่เจ้าบ้านน่ะนิ่งไว้อยู่พวกสภากระแดงเลยมาแบบคนบ้านขอบอะไรนี่เกี่ยวเข่าไปอ้อชมบักิไงสับพีสับปี เข้มแดกเขาไล่จระเจรเดียถือว่า มือนี่คือเราเลยเนาะเด็กขึ้นพาขึ้นผนแท้หนิกระแพ็คือขึ้นพ้าขึ้นผนแท้ไปขึ้นผ้าขึ้นผนมาแล้วเนาะไอ้เธิดบ้เมือเลนี่บวเมือเราบวชมือเราบ่ มนเ้อาพี่น้องบบดน,นี้เนะาะจังได้กับทางนีบาริกับสีให้เป็นเทนะีท่พ่อเนาะเทนี่น้ำกันนั่นแหละคอยช่วยกันเทเทสำของไอเทอร์ถั่งละพี่นอ้องเก็ตรวจสอบจากได้เนาะก็ะคือโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะบาริซิได้ขอตัวก่อน,นลาไปก่อนฝากพี่น้องคนไลค์กดแชร์กดติดตามขึ้นเก่าขึ่นเดิมเนะองรั์สูบคูสุขพอนี่พี่น้อง สบายดี